มันมีที่มาเปิดความสัมพันธ์พุดตานเกศสุรางค์ เรียกได้ว่าเตรียมลงจอมาให้แฟนๆได้รับชมกันในคืนนี้แล้วละค่ะสำหรับภาคต่อของละครที่เคยสร้างความประทับใจให้แฟนๆทั่วทั้งประเทศมาแล้วอย่างบุพเพสันนิวาสโดยภาคต่อนี้จะใช้ชื่อว่าพรหมลิขิตออนแอร์ทางช่อง 3 นำแสดงโดยพระนางคู่เดิมอย่างพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์และนางเอกสาวเบลล่ารานี ซึ่งนางเอกของภาคนี้จะมีชื่อว่าพุดตานและมีใบหน้าที่เหมือนกับเกศสุรางค์หรือนางเอกของภาคก่อนด้วยโดยเรื่องนี้มีเหตุผลและที่มาที่ไปเพราะในเรื่องพุดตานเป็นญาติกับเกศสุรางค์และพ่อแม่ของเกศสุรางค์บวชชีพ่อแม่ของพุดตานรวมถึงพุดตานตอนนั้นมีอายุ8ขวบก็ได้เดินทางไปเยี่ยมแม่ชีแต่รถเกิดประสบอุบัติเหตุพ่อแม่ของพุดตานเสียชีวิตส่วนพุดตานรอดมาได้แต่ความจำเสื่อมไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครจำอดีตตอนเด็กไม่ได้เลยจำไม่ได้แม้กระทั่งพ่อแม่ของตัวเองจึงไม่มีความผูกพันหรือไม่มีความรักกับใครและภาคนี้จะต่างกันตรงที่ภาคแรกเกศสุรางค์สลับร่างกับการะเกด โดยไปแค่วิญญาณในพรหมลิขิตนี้พุดตานทะลุย้อนข้ามภพไปแบบทั้งตัวและไปทั้งชุดที่ใส่ในตอนนั้นด้วยแหมที่แท้แม่พุดตานและแม่เกศสุรางค์ก็เป็นญาติและมีความเกี่ยวดองกันนี่เองถึงมีใบหน้าที่เหมือนกันขนาดนี้